เอาละครับวันนี้ขอกราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Lego harry potter ไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เราไปดูตัวละครทุกตัวกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง หน้าตาเป็นยังไงนะ ไปดูกันเลยครับ ก็ทำดีไซน์ออกมาได้สวยงามนะครับ ก็จะเป็นแบบเฮอร์ไมโอนี่ในร่างเด็กนะ ก็จะเป็นแบบขายังไม่ได้ยาวมาก แล้วก็มีไม้กายสิทธิ์คู่ใจที่ดูวินเทจดี ไปดูตัวที่สองกันเลยแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ทำไม่ได้ต่างจากเฮอร์ไมโอนี่มากนะครับ เพราะว่าก็ยังเป็นเลโก้ที่ขายังเตี้ยๆอยู่ แล้วก็มีรอยบากที่หน้าผากด้วย ตรงนี้เลยเนี่ยมองไม่เห็น ส่วนไม้กายสิทธิ์ก็จะเป็นไม้สีน้ำตาลนะ ก็จะแปลกๆหน่อย แต่ก็เป็นไม้ที่เท่นะแฮร์รี่พอตเตอร์ก็สามารถปรับได้สองหน้านะ หน้ายิ้มหวานกับหน้าตกใจ ไปดูตัวที่สามกันเลยครับ ตัวที่สามของเราก็คือสเนปนะ ศาสตราจารย์ซิเวรัสสเนป โอ้โห ก็ดูบึ้งตึงจริงๆ ถือไม้กายสิทธิ์สีดำดูแบบ dark ๆนะ แล้วก็ โอ้โห มีชุดสีม่วงข้างในด้วย เช่นเดียวกันซิเวรัสสเนปก็สามารถปรับได้สองหน้าตานะครับ เป็นหน้าตาที่เฉยๆชาๆ ทำหน้าเหมือนงงๆสงสัย ไปดูตัวถัดไปเลยครับ ตัวถัดไปก็คืออากัสฟริชนะ เป็นตัวที่แบบภารโรงของเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เลย คุณปู่แกเนี่ยก็จะมีแมวอยู่ข้างๆตัวตลอดเวลานะ เป็นแบบช่วยสืบว่านักเรียนคนไหนจะเดินออกนอกเส้นทางหรือเปล่า หรือว่ายังไม่เข้านอนตอนกลางคืน ซึ่งตอนนี้แมวยังหาไม่เจอนะ รอรอดูไปก่อนนะ <laughs> ปู่ฟิตแกก็ไม่มีหน้าที่สองนะ ก็มีแต่หน้าหน้าเดิม หน้าที่กำลังสืบสวนนักเรียนอยู่ เออ ตัวต่อไปนะครับก็คือมาดามปินส์ไม่รู้ว่าเป็นแมคกันนาเกลหรือเปล่านะ ว่ามันเขียนว่าแบบเนี้ย ไม่ได้เขียนว่าแมคกันนาเกลก็เป็นตัวแบบ dark นะ ชี dark อยู่ เช่นเดียว เธอก็มีสองหน้าเหมือนกัน ใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะว่าคนนี้คือใคร อาจจะเป็นแมคกันนาเกลก็ได้ ไปดูตัวละครสุดท้ายกันเลย เขาเป็นไปไม่ได้ก็คืออัลบัสดัมเบิลดอร์ถือดาบกริฟฟินดอร์อยู่ ก็ทำดีไซน์ออกมาเหมือนซันตาคลอสนะ มีแว่นตาตรงนี้ด้วย ซึ่งอัลบัสดัมเบิลดอร์นั้นก็มีสองหน้าเหมือนกัน แต่เป็นหน้าที่แบบแยกไม่ได้ ต้องถอดหนวดออกมาดูนะ ไม่งั้นเราไม่รู้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่ นี่ หนวดคือบังหมด บังหน้าหมดว่ายิ้มหรือโกรธอยู่หรือเปล่า หน้าแรกนะครับก็คือกำลังยิ้มอยู่ก็กำลังยิ้มแบบมีความสุขอยู่นะ ไปดูหน้าสองกัน หน้าสองก็ยิ้มเหมือนกันนะ แต่ยิ้มเห็นฟันเลย อืม เหมือนซานตาคลอสเนาะ <laughs> โคตรเหมือนนะ ซึ่งตอนนี้เราก็รีวิวตัวละครทั้งหมดในภาคนี้หมดแล้วนะ ในชุดนี้สิ ไปไปดูไปรีวิวปราสาทกัน ปราสาทแฮร์รี่ เอาสเนปวางตรงนี้เลย นี่ นี่ วางนี้ ดัมเบิลดอร์ ตรงนี้ ส่วนที่เหลือยืนข้างล่างก่อนนะ ไปรีวิวนี้กัน ตรงนี้ รู้สึกว่าจะเป็นแบบกริฟฟินนะตรงนี้ จะเป็นแบบรูปกริฟฟินดอร์หรือเปล่าประมาณนี้นะ ไป ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างนะ จะมี นี่ อันนี้คือจุดพีคเลย เราสามารถดึงเข้าดึงออกได้ นี่ ดึงเข้าได้ ดึงออกไปได้ เอาตัวละครขึ้นไปให้หมดดีกว่า นี่มานี่ มาวางกับดัมเบิลดอร์เลย แฮร์รี่พอตเตอร์นั่งเรียนตรงนี้ ส่วนบุกบุรุษไม่ใช่ สตรีปริศนา มาชั้นบนนะ เฮอร์ไมโอนี่ก็ อยู่ชั้นบนเหมือนกัน ซึ่งปราสาทของเราก็จะสามารถเปิดตรงนี้ได้ ขยับได้ด้วย ปิดได้ เปิดออกมา ด้านนี้ก็เหมือนกัน สามารถเปิดออกมาได้ แล้วก็เลื่อนกลับได้ นี่ก็จะเป็นเพิ่ม เพิ่มระยะนะ เพิ่มแบบกลางออกมา ให้มันดูสวยงาม นี่ดูจุดนี้ให้ดีนะ จำไว้ นี่ก็คือข้างในปราสาทนะ ก็จะมีหนังสือตรงนี้ นี่เราสามารถดึงมา นี่ชึบดึงดันดันได้ไม่ใช่ดึง ดันดึงออกมาได้ด้วย ดึงดึงดึงอุ้ย มันก็จะเป็นที่เชื่อมกันนะ กับไอ้หนังสือเมื่อกี้ ดึงดันเข้าได้ ห้องแรกชั้นที่หนึ่งแฮร์รี่พอตเตอร์ก็นั่งนี่นะ เป็นห้องเหมือนห้องเรียน ห้องกำลังห้องเรียนนั่งใจตั้งใจเรียนอยู่ ต่อมาตรงนี้ก็จะมี โคมไฟนะ นี่ โคมไฟ โอ้โห ฝุ่น ฝุ่นเยอะมาก โรงเรียน โรงเรียนแฮร์รี่พอตเตอร์เก่าไง อ่า ก็จะมีโคมไฟนะ ถัดมาก็เป็นห้องหนังสือเหมือนเดิม ห้องหนังสือเหมือนเดิมนี่ ห้องสมุดนะ นี่ ห้องสมุด ต่อไป ตรงนี้ก็จะเป็น มีกบโอ๊ตๆอยู่ตรงนี้ กบโอ๊ตๆนี่ แล้วก็โคมไฟเหมือนเดิม โคมไฟ ต่อไป ตรงนี้ก็เป็นห้องเรียนนะ แต่ไม่มีคนอยู่ ไปดูชั้นสองกันดีกว่า นี่ ตรงนี้ก็มีสเนปยืนเฝ้า เฝ้าอยู่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบระเบียง สวยหรูๆ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นหน้าต่างนะ หน้าต่าง สามชั้นเลยนะ เรียงขึ้นไป ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรบางอย่างนะ เหมือนกันเลย ถัดมาตรงนี้ก็เป็นระเบียงเหมือนกัน มีดัมเบิลดอร์กับ มิสเตอร์กิลอยู่ตรงนี้ มิสเตอร์ฟิช นี่ ก็จะเป็นสวยหรูๆหราๆนะตรงนี้ ไป ไปดูข้างในกันดีกว่า เราสามารถเปิดออกมาได้นะ นี่ ดึงออกมา ได้ ปิดได้ ด้านนี้ก็เหมือนกัน ดึงออกมาได้ง่ายๆ ปิด ไป นี่คือชั้นที่สองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนหมวกคัดสรรนะ ว่าจะเราจะได้ไปอยู่ บ้านไหนของ แฮร์รี่พอตเตอร์ นี่ก็จะเป็นหมวกที่แฮร์รี่พอตเตอร์ได้เจอตอนแรกนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนห้องสมุดชั้นวางหนังสือตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็เป็นเหมือนที่ทำงานของดัมเบิลดอร์ นี่ ที่ทำงานมีเหมือนจะเขียนจดหมายอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ตรงนี้ก็เป็นโคมไฟเลโก้ ต้องแบบอยู่ที่มืดนะ อาจจะส่องสว่างได้ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น นกฟินิกซ์หรือเปล่า แต่ทำไมเป็นนกแบบนี้ เออช่างมันเถอะ ตรงนี้ก็เป็นเปิดได้นะ ที่เคยบอกไป ไปชั้นที่สามกันเลย ครับ นี่ชั้นที่สาม ชั้นที่สามนะ ก็จะมีตรงนี้นะ โอ้โห เหมือนเป็นแบบ ระเบียงนิดนึงเล็กๆน้อยๆ ตรงนี้เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็น หน้าต่างสามชั้น สุดตึง แล้วตรงนี้ก็จะเป็น โอ้โห ยอด ยอดสุดปราสาท มีเล็กๆนะ อาจจะเป็นห้องแฮร์รี่ ตรงนี้ก็ด้วย ตรงนี้ก็มีตราฮอกวอตส์นะ มีตราเยอะแยะไปหมดเลย อืม สวยงาม ไป ไปดูข้างในกันเลย ข้างในชั้นสามนะครับ ก็จะมีเหมือนห้อง ดูดวงชะตาหรือดูอดีตหรือเปล่า เป็นห้องความทรงจำ ที่ พวกอาจารย์เนี่ยจะมาดูกันนี่ บ่อแห่งน้ำนี้ บ่อน้ำนี้ เป็นแบบให้ส่องลงไปจะดูอดีตได้ ไปชั้นสุดท้ายกันดีกว่า ชั้นนี้ก็จะมีแค่นี้นะ ชั้นสุดท้ายนี้ก็จะเป็นชั้นที่นักเรียนในฮอกวอตส์เนี่ยจะไม่สามารถขึ้นมาได้ เพราะว่าเป็นชั้นต้องห้าม มีที่เก็บดาบกริฟฟินดอร์อยู่ ดาบที่สามารถปราบงูยักษ์อย่างบาซิลิสได้ ที่ใครมองตาของบาซิลิสเนี่ย ทำให้เราจะกลายเป็นหินเลย นะ นี่ก็จะเป็นที่ชั้นวางดาบนะ ชั้นนี้ชั้นสุดท้ายชั้นที่สี่ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิว harry potter แบบเลโก้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ